นี่ ตรงนี้นะครับก็คือที่แหลมหาดนั่นเองนะฮะทุกคนมีใครคุ้นสถานที่นี้ไหมถ้าเกิดใครเคยดูหนังฮอลลีวูดเรื่องหนึ่งชื่อเรื่อง The Mechanic นะครับคุณจะต้องคุ้นที่นี่
I'm not doing this kills.
ซึ่งในหนังเนี่ยเขาเซตสถานการณ์ว่ามันเกิดขึ้นที่เกาะหลีเป๊ะแต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ถ่ายที่นู่น มันถ่ายที่นี่ครับ เกาะยาวใหญ่ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงกันที่กระชังกุ้งมังกรแล้วนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้เป็นฟาร์มของชาวบ้านช่องหลาดนะฮะช่องหลาดตรงนี้เนี่ยมันก็เป็น มีเป็นท่าเรือด้วยแล้วก็ใกล้ๆกับท่าเรือก็จะมีพวกกระชังปลากระชังกุ้งมังกรนะครับก็เราก็สามารถที่จะเช่าเรือเพื่อที่จะมาดู กระชังพวกนี้ได้ด้วยนะครับทุกคนไปตอนนี้ฝนตกนิดนึงแต่เราก็จะลองไปดู
เอาไต่เขาเลย ส่วนตรงนี้จะเป็น ปลากระพงขาวนะครับ
โอ้
กระพงขาวตอนนี้ก็6 โลเศษๆนะครับพี่
ครับ
อันนี้สามารถจะส่งภูเก็ตได้ 80%
อืม
ครับ
โอ้
ประมาณนี้ ครับจับได้ครับมันนิ่มครับพี่ตัวมันนิ่มเลย
จริงเหรอ
ครับ
โอเค อันนี้ฉลามเสือ
ดาวครับ
เอาสามเสือดาว
ใช่ตัวมันจะนิ่มมากโอ้โห
โอ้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 แรงเยอะจัง
แรงเยอะครับพี่ อันนี้ก็ไม่ได้จับมาตั้งตัวใหญ่อย่างนี้ครับมาประมาณสักตัวขนาดรับแขนของข้อมือ
อืม
อันนี้มันนิสัยมันจะไม่ดุร้ายครับพี่เพราะว่า มันก็แบบโทรมาแบบเขาป้อนให้ตลอด
อ่าเอาแล้วโดยธรรมชาติมันเป็นไงครับ
มันไม่ใช่ มันก็อันตรายครับพี่
อืม
ใช่ใช่แต่ว่า
ก็ขึ้นชื่อว่าฉลาม
ถ้าผมแนะนำก็อย่าแหย่มือไปที่ปากมันก็แล้วกัน
<laughs> ได้ครับผมคงไม่เอามือไปที่ปากมัน อืม อันนี้ตัวเล็กกว่า
ใช่ครับ
ไอ้นั้นที่จับอยู่คืออะไรปลามันนะหรือ
ปลามันครับพี่แบบจับแบบ
อ่า
สัมผัสเบาๆครับพี่
ครับ
เพราะว่าแบบมันเป็นการป้องกันตัวจริงๆอะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าไม่ทำให้
อันนี้คือมันพองแล้วใช่ไหมครับ
มันจะพองกว่านี้อีกครับพี่ คุ้มด้วย ครับ
<laughs> น่ารักจัง
แต่ว่า
ไอ้นี่บ่อนี้คือหลายมีหลายชนิด
หลายชนิดครับพี่ ใช่
ไอ้ฉลามนี่มันไม่กินใช่ไหมครับหมายถึงว่ามันไม่กินปลาพวกนี้
ไม่กินครับไม่กินเพราะว่ามันติดอวนมาตั้งแต่เด็กๆอะพี่ตัวประมาณสักตัวใหญ่เดี๋ยวลองนี้ครับพี่โอนได้แต่ว่าบางนี้จะไม่จับมาไปเช้าครับ
อ่าครับ โอ้
จะบอกว่าตัวใหญ่ ไหมเดี๋ยวผมจะจับให้ถูกไหม
โอ้พองเลย
เนี่ยปากมัน
อ๋อมันจะสูบลมเข้าไป
ใช่มันสูบลมเข้าไปเพื่อเป็นการป้องกันตัวของมันใช่ครับพี่นี่ก็ ประมาณนี้นะครับในส่วนของ
ประมาณนี้โอเคปลา
ตรงนี้เป็นส่วนของปลาแต่ว่ามันมีอีกหลายชนิดครับพี่แต่ที่ปล่อยไปบ้างก็มีที่ตายไปบ้างก็มีนะครับ
ครับ ถัดมาตรงนี้เป็นกุ้งมังกร
นี่ ครับทุกอย่างเหมือนกันหมด รูปร่างหน้าตามีแค่สีอย่างเดียวที่ไม่เหมือน
โอ้ ครับ
นะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากุ้งน้ำตาลใช่อันเนี้ย เขาเรียกกุ้งสีน้ำตาล
อ่า
ครับเป็นตรงนี้กุ้งมังกรเลนครับหรือว่ากุ้งมังกรน้ำตาลทุกอย่างมันจะเหมือนกับตัวใหญ่หมดแค่สีนะฮะ
ครับ
จะไม่เหมือนเดี๋ยวเรา ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูที่มังกรเจ็ดสีจับได้ครับพี่จับตรงนี้เลยครับตรงนี้ได้เลยแน่นๆแน่นๆเลยครับ
อ๋อเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
นี่ถ้าปล่อยปุ๊บมันก็วิ่งเลยใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวมันก็จะเอาตรงนี้ก่อน ใช่
อ้าวอ้าว
มันไม่ใช่ตัวนี้ เนี่ยใหญ่กว่าเมื่อกี้เนาะ
โอ้โหใหญ่เลยอันนี้ใช่ครับ ก็ได้ความรู้กันไป เยอะแยะเลยนะครับกับกระชัง มังกรแล้วก็กระชังปลาตรงนี้มาดู และฝนก็ตกอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนั่งเรือกลับไปที่ท่าเรือนะครับแล้วก็ ลองไปดูจุดอื่นต่อๆกันไป หาทุกคนไป และเมื่อเรามาอยู่ที่เกาะยาวใหญ่นะครับทุกคนซึ่งเกาะยาวใหญ่เนี่ยประชากรกว่า 90% เลยนะครับเป็นพี่น้องชาวมุสลิมนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมจะพามาลองชิมอาหารพื้นเมืองของที่เกาะยาวใหญ่กันนะครับเรียกง่ายๆเป็นอาหารใต้นั่นแหละเนาะเพราะเกาะยาวใหญ่ก็คือจังหวัดพังงาในภาคใต้นะครับทุกคนอ่ะและตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารชื่อว่าร้านกูเกาะยาวใหญ่นะครับซึ่งร้านนี้เนี่ยผมได้คำแนะนำมาจากพนักงานที่โรงแรม เราไปลองชิมครับว่าร้านนี้จะเด็ดจริงๆตามที่พนักงานได้บอกผมไว้ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารและลองดูครับ ทาดา อาหารก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน6อย่าง6เมนูหน้าตาน่ากินทุกเมนูเลยแต่ละเมนูกลิ่นก็รู้แล้วว่าอร่อยมาเดี๋ยวมาลุยกัน และผมก็กินหมดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับร้านกู้อาหารทะเลซีฟู้ดเกาะยาวใหญ่ นี่เมื่อกี้สั่งมา 6 เมนูแต่ละเมนูแน่นๆ จุกๆ แต่ราคาครับ แค่ 680 บาท คือราคาแบบว่า local จริงๆครับทุกคนคุ้มค่าอาหารสด สุดยอดร้านนี้ ไป กินข้าวแล้วเดี๋ยวต้องกินหวาน ไปครับ และก็วาร์ปมาถึงร้านขนมหวานที่ขึ้นชื่อมากๆนะครับ ของเกาะยาวใหญ่ นั่นก็คือขนมบ้าบินนะครับ และก็ร้านนี้เหมือน เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าใครที่มาเกาะยาวใหญ่แล้วไม่ได้กินร้านขนมบ้าบินจะลี่ ถือว่ามาไม่ถึงนั่นเองนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปชิมนะครับ แล้วก็จะมาบอกทุกคนว่ามันเด็ดจริง ๆ เหมือนที่เขาล่ำลือหรือเปล่า ไป เดี๋ยวเราไปลองกันข้างในครับ ผมหยิบชิมได้เลยนะ ร้อนๆด้วย ร้อนๆด้วยนะครับ กรอบข้างนอกนะครับ ข้างในนุ่มๆ เหนียวๆนุ่มๆ อร่อยมาก และสำหรับเกาะยาวใหญ่ในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระชังกุ้ง แหลมหาด หรือร้านกูอาหารซีฟู้ดรวมถึงร้านจะลี่ที่ผมได้กินเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรียกว่าเป็นอาหาร local ที่รสชาติสุดยอดแต่ราคาย่อมเยามากๆครับทุกคน เอาเป็นว่าทุกคนจำชื่อแต่ละร้านไว้ให้ดีนะครับ และถ้ามีโอกาสได้มาเกาะยาวใหญ่ อย่าลืมมาลองสัมผัสนะครับสุดท้ายอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่อง LetmesayHi แล้วมารอติดตามรายการมาดูหน่อย และก็เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ ไปก่อนครับทุกคน